หมาออกแล้ว ขณะนี้ซูเปอร์ซิกเป็นตัวนำ รักอรวรรณที่สอง ขณะนี้ ซูเปอร์ซิกยังคงเป็นตัวนำ รักอรวรรณที่สอง น้องพานเงินที่สามที่ป้ายสาม ซูเปอร์ซิกยังคงเป็นตัวนำรักอรวรรณที่สอง กุดลักที่สาม ที่โค้งปลายสิบออกทางตรง ซูเปอร์ซิกยังคงเป็นตัวนำ กุดลักที่สอง ขณะนี้ที่ป้ายเก้า ซูเปอร์ซิกยังคงเป็นตัวนำกุดลักที่สอง มินิคูเปอร์ที่สามขณะนี้ซูเปอร์ซิกยังคงเป็นตัวนำกุดลักที่สองกุดลักผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำซูเปอร์ซิกที่สอง กุดลักหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบสองจุดศูนย์สามวินาทีซูเปอร์ซิกหมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสิบสองจุดสี่เจ็ดวินาที มินิคูเปอร์หมายเลขสองชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบสองจุดหกสี่วินาทีครับ